ศาลเจ้าพ่อถ้ำกระต่ายทอง ประมาณปีพุทธศักราช 1800 พระร่วงครองกรุงสุโขทัย ทรงมีนโยบายที่จะขยายอาณาเขตให้กว้างขวางและมั่นคง จึงดำริที่จะสร้างเมืองหน้าด่านขึ้น จึงได้สั่งให้นายพรานผู้ชำนาญการเดินป่าออกสำรวจเส้นทางและชัยภูมิที่มีลักษณะดี กลุ่มนายพรานจึงได้กระจายออกสำรวจเส้นทางต่างๆ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ได้พบกระต่ายป่าขนสีทองเปล่งปลั่ง สวยงาม นายพรานจึงกราบบังคมทูลพระร่วงเจ้าขอไปติดตามจับกระต่ายขนสีทอง เพื่อนำมาถวายเป็นราชบรรณาการถวายแด่พระมเหสีพระร่วง
นายพรานจึงกลับไปติดตามกระต่ายตัวสำคัญณบริเวณที่เดิมที่พบกระต่ายป่า นายพรานได้ใช้ความพยายามหลายครั้ง แต่กระต่ายตัวนั้นหลบหนีไปได้ทุกครั้ง นายพรานจึงได้ชวนเพื่อนๆนายพรานมาช่วยกันจับ แต่ก็จับไม่ได้จึงได้อพยพพาลูกหลาน พี่น้องและกลุ่มเพื่อนมาสร้างบ้านเรือนอย่างถาวร เพื่อที่จะจับกระต่ายขนสีทองให้ได้
กระต่ายก็หลบหนีเข้าไปในถ้ำ ซึ่งหน้าถ้ำมีขนาดเล็ก นายพรานเข้าไปไม่ได้ แม้จะพยายามหาทางเข้าเท่าไรก็ไม่พบ จึงได้สร้างบ้านเรือน จนกลายเป็นหมู่บ้านหน้าถ้ำ เพื่อเฝ้าคอยจับกระต่ายขนสีทอง ในปัจจุบันสถานที่กระต่ายขนสีทองหนีเข้าไป ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าถ้ำกระต่ายทอง ได้รับการบูรณะและสร้างเป็นศาลเจ้าพ่อถ้ำกระต่ายทอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำท้องถิ่นและรูปปั้นนายพราน ซึ่งเป็นตัวแทนเจ้าพ่อถ้ำกระต่ายทอง ให้ชาวอำเภอพรานกระต่ายได้สักการบูชา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญสำหรับหมู่บ้าน ดังคำขวัญ อำเภอพรานกระต่าย เอกลักษณ์ภาษาถิ่น หินอ่อนเมืองพาน ตำนานถ้ำกระต่ายทอง เห็ดโคนดองรสดี
ศาลเจ้าพ่อถ้ำกระต่ายทองจึงเป็นตำนานที่ประชาชนเล่าขานกันต่อมา